สวัสดีครับผมณรงค์ศักดิ์มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะนำวัตถุมงคลของหลวงพ่อมาให้กับทุกท่านได้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็จะนำเสนอ เรียกว่าอะไรนะตะขอนะตะขอช้างเนาะ ครับเป็นตะขอช้างนะครับ เป็นของมงคลอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนไทยเราเนาะ ที่ เข้าใจนะว่า เป็นของหายาก เป็นของมงคล ก็เรียกว่าเป็นของมงคลในตัว ประมาณนั้นแหละ นะครับ ครับซึ่งก็คำว่าตะขอช้างนี่ก็เดี๋ยวผมจะวางก่อนให้นิ่งๆนะครับ จะดู ครับก็บอกว่าคำว่าตะขอช้างนี่ทุกคนก็รู้จักดีนะครับ ซึ่งก็คืออาวุธหรือเครื่องมือ ที่ใช้บังคับช้างนั่นเองเนาะ ตะขอช้างคือมือ ก็คือเครื่องมือหรือว่าอาวุธที่ใช้บังคับช้างนั่นเองนะครับ แต่ก็มีน้อยคนนักนะครับที่จะรู้ว่าตะขอช้างนี่ก็คือ1ใน8อาวุธสำคัญของ พระพิฆเนศ นะครับ ครับก็ พระพิฆเนศเขาก็มีอาวุธ8ชนิดนะครับและ1ใน8นั่นก็คือตะขอช้างนะครับที่พระพิฆเนศจะใช้ นะครับจะให้สังเกตดูจากว่า จากไหนล่ะครับก็จะสังเกตดูจากรูปปั้น พระพิฆเนศ หรือว่าสังเกตจากภาพวาดนะครับ ก็จะเห็น ท่านถือตะขอช้างเอาไว้นะครับ ครับก็เป็นอัน เครื่องมือเครื่องหมายของการกำจัดเสียซึ่ง อุปสรรค กำจัดภัย เนี่ยก็เป็นบารมี มหาอำนาจ มหามงคล ขอช้างหรือเรียกอีกหนึ่งก็สำหรับผู้รู้จริงๆเขาจะเรียกว่าคชกูฏ คชกุฏ นะครับ ก็ถือว่าเป็นของมหามงคล มีพลังที่เปี่ยมล้นไปด้วยมนต์ขลังของครูประกรรม นะครับ ในครูประกรรมนี่ก็สำหรับท่านที่ รู้เรื่องเกี่ยวกับช้างก็จะเข้าใจนะคนที่ไม่รู้เกี่ยวกับช้างก็คือคำประกรรมก็คืออะไรนะครับเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังให้ฟังนะ แต่ก็จะมี มนต์เข้มขลังของครูประกรรม ที่สามารถค้ำคูณดวงชะตา และคุมสรรพอาถรรพ์คุณไสยและสิ่งไม่ดีต่างๆได้ชะงักดีนักแล ก็ถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์เนาะแรง และสูงมาก ชนิดหนึ่งนะแรงครูเขาบอกว่า มีแรงครูสูงมากชนิดหนึ่งครับ ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหมู่ที่เขาศึกษาพระเวท หมู่ที่ศึกษาพระเวทเนี่ยเขาจะรู้ดีว่า เขาจะรู้ดีนะว่าตะขอช้างนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผู้ที่ ศึกษาพระเวท ที่รู้ลึก รู้จริง นะครับ เป็นของคนที่หายากยิ่งและมีอานุภาพ หลายอย่างนะครับอานุภาพสูงหลายอย่างนะครับ ก็คือเป็นของโภคทรัพย์ ที่ว่าเป็นของโภคทรัพย์นะครับก็ถือว่าเป็นการแบบว่าเพราะว่ามันเป็นตะขอใช่ไหมตะของงอเงี้ย คือเป็นการเกี่ยวเป็นการเหนี่ยวเป็นการลังไว้อย่างเงี้ย ถ้าใครมีไว้ประจำบ้านนะครับก็จะเป็น ของที่ว่า คุมของคุมอาถรรพ์ได้ และก็สามารถ ควบคุมบริวารให้อยู่ในโอวาทได้ ครับสะกดพวกผีวิญญาณ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ครับนี่แหละพุทธคุณของ ตะขอ หรือว่า โคชกดนี่นะครับ ครับซึ่ง ครับขอช้างเล่มนี้ก็จะทำด้วย กระดูกช้างเนาะฮะกระดูกช้างนี่ก็เป็นของมงคล อีกชนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าช้างนี่เป็น สัตว์ประเสริฐสัตว์ประเสริฐนั่นแหละเป็นสัตว์ประเสริฐสัตว์มงคลชนิดหนึ่งนะครับเรียกว่ามีทั้งเสน่ห์มีทั้งอำนาจในตัวนะครับพอเราเห็นช้างนี่เราก็ จะรู้สึกว่าชอบดูชอบมองมานองไม่เบื่ออันนี้น่าจะเป็นความว่ามีความเสน่ห์ความน่ารักนะ ความเป็นเมตตาเนาะแล้วก็จะมีอำนาจก็คือ ก็กลัวนะ เข้าใกล้ก็กลัวนะ นี่ครับถือมาอำนาจพวกความใหญ่ของเขาเนี่ยเองแต่ถ้าดูไม่เบื่อนะดูช้างดูยังไงก็ดูไม่เบื่อเนาะหลายคนก็บอกดูไม่เบื่อ อย่างคนไอ้ ดังนั้นว่า ในตัวตนของช้างนะครับจะมีเป็นมงคลทั้งหมดใช่ไหมว่าจะเป็นขนเป็นงาเป็นกระดูกเป็นหนังเป็นอะไรเนี่ยถือว่าเป็นมงคลทั้งหมดเลยนะครับถ้าใครได้มาไว้ครอบครองเนาะ อันนี้ก็กระดูกช้างก็เป็นมงคลอย่างหนึ่งนะครับแม้แต่ว่าขนช้างนะ ขนช้างขนหางช้างอะไรเนี่ยเขามาถากทำวงทำแหวนเห็นใส่กันก็นิยมกันใส่กันก็ สามารถเป็นมงคลเนี่ยเป็นทั้งเสน่ห์เป็นทั้งเมตตาเป็นทั้งโภคทรัพย์เป็นทั้ง เรียกว่ามงคลแหละนะถ้าใครมีไว้นะ ราคาก็สูงเนาะวงหนึ่งก็เป็นพันๆนะเห็นเขามาบูชากัน สำหรับนี่ก็เป็นกระดูกช้างนะครับ ซึ่งก็ ท่านครูบาอาจารย์ก็สร้างมาเนาะแล้วก็จะเป็นกระดูกแล้วก็ยังจะเรียกว่าเสริมดวงให้เนาะกับครอบครัวใดบูชาไป บูชาไว้ในครอบครัวนะครับก็จะช่วยแก้ปีชงได้นะฮะในครอบครัวของท่านนะครับ ไม่ว่าคนในครอบครัวของท่านจะเกิดปีชวดปี ฉลู ปีขาล ปีเถาะ ปีมะโรง ปีมะเส็ง โอ้ หมา มะโรงมะเส็ง มะเมีย แมว วอก ระกา จอกุล ทั้ง 12 นักษัตรนี่ครับ ก็สามารถคุ้มครองครอบครัวท่านได้นะครับ แก้ปีชงให้คนในครอบครัวท่านได้นะครับ เพราะว่าครบ 12 นักษัตรนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมไลฟ์สดอยู่หน้าบ้านนะ ก็มีทั้งหมาทั้งนก เสียงธรรมชาติจริงๆ นะครับ เดี๋ยวท่าทางจะไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ที่ 0837508998 นะครับ EP ที่ 61 นะครับ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูอีกนิดนึง ตอนนี้หมาสงบเนี่ย มียันต์นะครับ มียันต์ประจำตัวของหลวงพ่อเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ครับ สนใจทักมาครับ สนนราคาก็ไม่ได้มากมายอะไรจนเกินไปนะครับ ทักทายสอบถามได้ครับ ครับ อย่าลืมกดครับ Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และเพื่อที่ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ณรงค์ศักดิ์มีดหมอของหลวงพ่อเดิม ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ